อ้าวโค้ด
อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Nongten Family นะครับ วันนี้เราจะพามากินบาร์บีคอนกันอีกครั้งนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะวันนี้เคยทำไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ
อันนี้เรามาแบบเรียวๆเลยใช่ไหม
เป็นเรียวสไตล์โค้ชเทนนะครับ
มี uncut ด้วย
นี่กำลังย่างปลาแซลมอนเลยนะครับ
ผมชอบเลยใช่ไหม
ปลาแซลมอนนี่เวลาเรากินเราไม่ต้องย่างให้สุกมากนะครับ อาจจะเป็นปลาแซลมอนเวอร์ชันใหม่นะครับเพราะว่าในสีมันเปลี่ยนมันเป็น มันดูส้มมากกว่าเดิมน่าจะใช้เกรดใหม่นะครับ
เกรดที่ฟิตไหม
ฮะ
เกรดฟิต
ทำไมปลาแซลมอนมัน
ไม่ใช่ต้องขออนุญาตไหม
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายไป
ไม่ต้องหรอกครับ ตอนที่แล้วโค้ชยังไม่ขอเลยครับ
ละเมิดนะครับ ถือเป็นละเมิดป่ะเนี่ย
อืมเรามาทำให้ร้านเขาดูดีเราละเมิดแล้ว แสดงว่าโค้ชในย่างนานไปเพราะว่าปลาติดกระทะ โอ้ ปลาเต็มเต็มเลย โค้ชต้องเท้าความก่อนอย่างนี้นะว่าในเดือนนี้คือเดือนเกิดของโค้ชนะครับจะมีเซ็ต เออนะ birthday party นะเอ้ย happy birthday นะครับ
ชุดใหญ่นะครับ แนะนำเลยใช่ไหมถ้าใครไปเดินเกิด
ใช่ใช่อย่างเช่นผมเกิดเดือนตุลาก็แนะนำให้มาได้เลยนะครับ หลายๆร้านถ้าท่านได้ทำสมาชิกไว้เดือนเกิดก็จะได้กิน นี่ในราคาที่ถูกลง
งั้นเท้างั้นเท้าความเลยว่า เดือนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้ไปรอดูคลิปวันเกิดนะครับ
แต่เฉลยแน่นอน
เฉลยก็ต้องเฉลยเลยนะครับงานวันเกิดเห็นอยู่แล้ว
คนเห็นอยู่แล้ว แต่จะให้คนมาบอกอย่างนี้ไม่เอา
ไม่เอานะครับ
นี่เราจะลองชิมแซลมอนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
กับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ของโค้ช
เฮ้ยเนี่ยน้ำจิ้มเจียวเห็นไหมหรือมีทุก
แล้วของ
อ๋อ
โค้ชขอหยิบปลาแซลมอนก่อนนะครับ
ได้ข่าวว่าทีมโปรดเมื่อคืนเกือบไม่รอดนะครับ
ใช่ครับแต่ก็เอาตัวรอดกลับมาให้กันชนะสองศูนย์นะครับ ถ้าใครได้ดูฟุตบอล
ถ้าชนะสองนัดรวดนี้น่าจะฉิวเฉียดไหมผ่านเข้ารอบ
ผ่านแน่นอนนะครับ
สิบหก
ผ่านแบบไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับจบน่าจะจบประมาณสักที่ห้าที่หกของบนตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
แล้วพูดถึงเชลซีกับแมนยูสเปอร์คืนนี้หน่อยครับ
ผมว่าเชลผมว่าแมนสเปอร์น่าเอาตัวรอดได้แมนยูน่าเป็นห่วงนะครับ
เจอปอโต้ด้วยไหม
แมนยูเจออะไรไม่รู้นะตากล้องเจออะไร
ปอโต้ปอโต้
ขอโทษ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยมีแววแพ้ได้นะ
ไปเยือนนะ
ฮะ
ไปเยือนปอโต้ด้วย
ไปเยือนด้วยอีกโอ้โหมีแววนะครับ ขนาดเล่นบ้านตัวเองคาบ้านเลยแล้วเยือนจะเหลืออะไรล่ะครับ
แล้วมาว่ามาว่ากันเรื่องบาร์บีคอนต่อดีกว่า
ต้องขอโทษกัน
ไว้แค่นี้ก่อนเหรอ
ทำไมมันติดบ่ามันติดอยู่ในนั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยเคลียร์มาในงานไปละ เริ่มจากปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆชิ้นอย่างนี้เลยนะครับจุ่มหนึ่งทีครับ ปลามีความนุ่ม หวานหอมอร่อยกินกับน้ำจิ้มไม่เข้ากันได้ได้เลยนะครับอีกรอบนึงนะครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวก่อนจะไปอย่างอื่นเดี๋ยวเรามาคั่นด้วยข้าวนะครับ วันนี้นะครับข้าวผัดกระเทียม ของร้าน อันนี้มาต้องสั่งนะครับ มาไม่สั่งเหมือนมาไม่ถึงนะครับ
เราลงนี่ก่อนดีกว่า ลงก่อนก่อนก่อนจากก่อนจาก
อร่อยนะครับ
ก่อนจากแฟนๆเลย
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
เค้กด้วยโห
โอ้ crumble อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
เค้กเค้ก
มันคือเค้กเหรอ
เออ
อ๋อเออเค้กจริงว่ะของหวานของหวาน crumble crumble จะไม่ละลายใช่ไหม
โอ๊ตโอ๊ต มีอะไรเนาะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอตอนปิ้งย่างสุกดีกว่า ครับ มาเริ่ม
ก็ยัง
เอาเลย
เรามาเริ่มจากเบคอนนะครับชิมเบคอนกันต่อนะครับ จุ่มน้ำจิ้มครับ
มีรสชาติน้ำจิ้มเดียวเลยใช่ไหมครับเบลบาร์บีคอนเนี่ย
อร่อยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมูแบบ หมูสับหมูชิ้นเล็กๆนะไม่รู้เรียกว่าหมูอะไร จุ่มน้ำจิ้ม มีเนื้อนุ่ม มีเทลเนี่ยอร่อย ใช้ได้เลยครับ เป็นหมูสันคอนะครับต่อไป
เหนียวไหมเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับ
นี่ส่วนอะไรครับเนี่ย
สันคอครับ จุ่มน้ำจิ้ม นุ่มอร่อย มีความแบบ
ลอง เราเปลี่ยนมาเป็นชีสนี่หมูชีส ร้อนๆนะร้อนๆเลยนะ เย็นนะโค้ดร้อนๆเลยนะโค้ด
ร้อนๆเลยโค้ดหาหันก่อน
จุ่มน้ำแข็งมันไหม
ดูดิดูชิดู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 ชิดูชิดูชิดูชิ
แต่ถ้าจิ้มน้ำจุ่ม เยิ้มๆเลยนะครับ
อันนี้พูดได้ไหมตากล้องพูดได้ไหม
พูดได้เลย
อันนี้เป็นเมนูโปรดของตากล้อง
ใช่
นี่ต้องบอกนี่ต้องถามตากล้องก่อนเดี๋ยวตากล้องวันนี้ไม่ให้พูด
ยืดๆเลยครับ แล้วทำให้โค้ชชอบไปด้วยเลยไหม โค้ช
อร่อยใช้ได้เลยครับ
เดี๋ยวปิดให้แจ๊บตรงนี้เลยดีกว่าแล้วก็จากกันเลยเดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
อ่าผมรู้สึกว่าร้านนี้ผมให้ประมาณละ ห้าจับนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างมันดูดีนะครับหมูทุกอย่างเนื้อสัตว์มันนุ่มแล้วมีความอร่อยใช้ได้ถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อุ๊ยคนลืมผิด
อ่าในเรื่องวันเกิดนะครับโค้ช อ่า ทางของโอ้อ่ะอ่ะ บาร์บีคอนเขามีนะมีเอาเคล็ดลับหนึ่ง
กินเลยเหรอ
ถ่ายอยู่นะ
เดี๋ยวว่าชิม
เฮ้ยมีช้อน เนี่ยมีช้อนเนี่ย นี่คือวางวางวางหน่อย
ไม่ไม่ไม่ถืออะไรนะไปชิมดูด้วย
ไม่ไม่ดึงขึ้นได้ดึงกล่องเลยนะเออ ได้ปะ
อ๋อนี่ไง
เออเออ
มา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 
อืม
โอ้โหโอ้ไอติมด้วย
ไอติมเหรอ
ไอติมแน่เลยเนี่ยใช่ไอติม
มีคอมโบเลยเอางี้เลยนะ
โค้ดถือให้มาโค้ดถือ
โอเคตักกินเลย
เดี๋ยวโค้ดถือตักตักเองเลย ไอติมเลย
มันคือเค้กหรือเอาไอติมวะ
เค้กไอติม อร่อย
ปิดคลิปไปแล้วลืมเลย
อืม เค้กไอติมไหมไอติม
อ๋อ
กินกับถั่วน้ำตาล
เอาได้ใช่ไหม
อร่อยนะ
อร่อยปะ
อร่อย
โอเค
ผมกินเลย